DIY Loom Bracelet Thailand Fanpage สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำ กำไล 6 แถวแบบนี้กันนะคะ กำไลลาย 6 แถวแบบนี้ ไม่ยากนะคะ การทำจะคล้ายๆกับการทำลาย Triple Snake Tail นะคะ แต่นี้เราจะทำเป็น 6 เส้นเนาะ โอเค สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ 1 ก็คือรางเครื่องมือ DIY Loom Board ของเราจะใช้แค่ครึ่งราง แล้วก็ใช้แค่ 2 เส้นเท่านั้น วางแบบนี้นะคะ ให้เยื้องกันแบบนี้นะคะ 2 คือ utility hook ค่ะ 3 limited clip ค่ะ จะขอใช้ 3 ตัวนะคะ และสุดท้ายซิลิโคนแบนนะคะ วันนี้จะขอใช้เป็นซิลิโคนในชุด Pastel Collection ชุดนี้นะคะ โดยที่จะใช้สี ม่วงพาสเทลเรืองแสง สีฟ้าพาสเทลเรืองแสง สีเขียวพาสเทลเรืองแสง สีชมพูพาสเทลเรืองแสง สีเทาพาสเทล สีเขียวเลมอน และสีชมพูนมนะคะ อย่าลืมนะคะ สัญลักษณ์ DIY Loom Bracelet Thailand ที่ถุงนะคะ ซิลิโคนของเราปลอดภัย ตามข้อกำหนดมอก.ไม่มีสารปนเปื้อนนะคะ ที่สำคัญใช้ดีแล้วก็ไม่เปื่อย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่บอกว่าไม่เปื่อยนั้นไม่เปื่อยยังไง มีอะไรพิสูจน์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค เรามาดูกันนะคะ อันนี้เป็นพวงมาลัยดอกดาวเรืองนะคะ ที่ทำคลิปไว้ประมาณสัก1 เดือนที่แล้ว หลังจากที่ทำก็เอามาถวายกับ พระภูมิเจ้าที่ที่บ้านนะคะ อันนี้มีเศษไม้ติดนิดหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ ตากแดดแล้วก็ตากฝนอยู่กลางแจ้งตลอด1 เดือนที่ผ่านมาก็ยังสภาพเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีตรงไหนเปื่อย นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวมาดูว่าการยืดของซิลิโคนของ DIY Loom ปกติแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ ต่างกับ ซิลิโคนที่ไม่ได้มาตรฐานทั่วไปอย่างไรนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มทำนะคะ เรามาเริ่มทำก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่า ซิลิโคนที่ไม่ได้มาตรฐานถ้า แฟนๆน้องๆบอกว่า เอ้ย ฉันมีซิลิโคนนะ ซิลิโคนของฉันทนอยู่กลางแดดได้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวมาดูว่ามันจะต่างกับซิลิโคนของ DIY Loom ยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาทำก่อน เริ่มนะคะ ใช้เป็นสีม่วงก่อนนะคะ ทำเป็นเลข8 ค่อยไปแบบนี้ค่ะ นะคะ 6 อันเลยค่ะ 6 เส้น 2 3 4 5 6 นะคะ เมื่อ 6 เส้นแล้ว เราก็เอาสีเดิมนะคะ สีม่วง พาดยาวเข้ามาแบบนี้ค่ะ นะคะ จะพาดยาวได้ทั้ง 6 ช่องเลยเห็นไหมคะ 6 พิน แต่ถ้าเป็นซิลิโคนที่ไม่ใช่ของ DIY Loom นะคะ อันนี้เป็นซิลิโคนที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ ดูว่ามันได้กี่ช่อง เนี่ยค่ะ4ช่องยังไม่ถึงเลยเห็นไหมคะ สุดๆแล้วเนี่ย แน่นมาก ได้4ช่องอันนี้คือแน่นสุดๆเลยเห็นไหมคะได้ยินเสียงเนาะอันนี้จะได้เห็นว่าซิลิโคนของเราไม่เหมือนซิลิโคนที่อื่นนะคะโอเคเอาใหม่ อันนี้ใส่เป็นเลข8 6เส้นแล้ว ก็ใช้สีม่วงพาดยาวขึ้นมาแบบนี้ เมื่อพาดยาวเสร็จก็ใส่สีม่วงซ้ำค่ะที่ด้านบน1 2 3 4 5 6เส้นนะคะ6เส้นเสร็จแล้วก็ควักค่ะควักเส้นแนวนอนนี้ก่อนนะคะควักเส้นเดี่ยวนี้ก่อน ควักขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ควักเส้นล่างสุดของทุกพินขึ้นมาค่ะ ควักเฉพาะอันล่างนะคะ ควักเฉพาะอันล่างสุดเท่านั้น เส้นล่างสุดของทุกพินเลยค่ะ อันแรกก็จะย่นๆนิดนึงค่ะ โอเค นะคะทำต่อค่ะ ข้างบนพินเป็นสีม่วงเพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่สีม่วงเหมือนเดิมค่ะเริ่มที่สีม่วงแนวยาวนะคะ โอเค สีม่วงแนวยาวเสร็จก็ใส่สีถัดไปได้เลยค่ะ สีถัดไปที่เตรียมไว้เป็นสีเทานะคะเราก็ใส่สีเทาค่ะ1 2 3 4 5 6นะคะเสร็จแล้วก็ควักแนว นอนแถวยาวขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นก็ควักเส้นล่างสุดขึ้นไปค่ะขึ้นไปเก็บ เส้นล่างสุดของทั้ง12พินนะคะ โอเคเมื่อเสร็จแล้วก็กดลงค่ะ กดลงก็ใส่เส้นแนวนอนค่ะ ตรงพินเป็นสีเทานะคะบนพินเป็นสีเทาเนาะใส่เส้นแนวนอนก่อนนะคะสีเทา แล้วก็ใส่เส้นแนวตั้งเป็นสีเทาเหมือนกันนะคะสรุปก็คือเราจะใส่เส้นเราจะเปลี่ยนสีเมื่อใส่ครบ2เส้นนะคะเมื่อแนวตั้งครบ2เส้น นะคะนี่ค่ะสีเทาเมื่อกี้รอบหนึ่งแล้วเนอะอันนี้ยืด เปลี่ยนเส้น สีเทาแนวตั้งรอบ2แล้วเนาะ ควักค่ะ ควักขึ้นมาควักแนวยาวขึ้นมา แล้วก็เอาแนวตั้งเส้นล่างขึ้นไป นะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะต้องเปลี่ยนสีแล้วเพราะว่าแนวตั้งครบ2รอบแล้วนะคะสีเทา ควักเส้นล่างสุดขึ้นมา โอเค พอควักเส้นล่างสุดขึ้นมาที่พินเป็นสีเทาใส่แนวนอนเป็นสีเทาค่ะ แนวนอนเราไม่ต้องไปดูว่ามันจะต้องกี่เส้นนะคะเราดูแนวตั้งเป็นหลักถ้าแนวตั้งที่พินสีเทาใส่แนวนอนสีเทาใส่แนวนอนสีเทาเสร็จ สีเทาแนวตั้ง2รอบแล้วคราวนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้าค่ะแนวตั้ง นะคะก็ทำเหมือนเดิมนะคะใส่ให้ครบ6เส้น ควักเส้นแนวนอนขึ้นมาควักเส้นแนวนอนเสร็จก็ควักเส้นล่างสุด แนวตั้งนะคะแล้วก็ใส่ใหม่ค่ะพอใส่แนวตั้งสีฟ้าอีกรอบหนึ่งครั้งต่อไปก็เปลี่ยนเป็นสีอื่นนะคะทำอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ ก็ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะทะลุลงมาด้านล่างแบบนี้ ก็ทำไปเรื่อยๆจนได้ความยาวตามข้อมือเรานะคะ แนวตั้งสองเส้นสลับสีหนหนึ่งนะคะแนวตั้ง2เส้นสลับสีหนหนึ่งแนวนอนก็ดูที่พินเป็นหลักนะคะโอเคอ่ะ ได้ความยาวตามที่เราต้องการหรือยังวัดกับข้อมือเราโอเคพอแล้วก็จบค่ะ เมื่อจบเราก็ไม่ต้องใส่สีใหม่แล้วนะคะ เราก็รวมค่ะ เราก็รวมด้านล่างไปข้างบนค่ะ นะคะแบบนี้ โอเคเรารวมด้านล่างไปด้านบนก่อน โอเค นะคะ เมื่อรวมด้านล่างไปด้านบนเรียบร้อย ก็รวมใกล้กันรวมเป็น1ค่ะ อันนี้นะคะ ย้ายเข้ามา โอเค อันนี้ใกล้กันก็รวมเป็น1ช่อง ย้ายเข้ามาธรรมดาได้เลยนะคะ อันนี้ใกล้กันก็รวมเป็น1ช่องค่ะ เรียบร้อยก็ใช้ Limited Clip ล็อกได้เลย ต้องใช้ Limited Clip เพราะว่ามันหลายเส้นมากเห็นไหมคะ ด้านนี้ก็4เส้นแล้ว เอา Limited Clip ค่อยๆล็อกแต่ละอันนะคะ ล็อกให้ครบนะคะ เดี๋ยวมันจะหลุด โอเค เรียบร้อย ดึงออก อันนี้ก็อันถัดไปค่ะ เรียบร้อยก็ดึงออก ก็อันถัดไป โอเค เสร็จแล้วเราก็เอา Limited Clip มาเกี่ยวกับปลายอีกด้านหนึ่งอันนี้นะคะ จัดให้เขาสวยงามอะค่ะ เกี่ยวกับสีม่วง โอเค เกี่ยวเสร็จก็ล็อกค่ะ โอเค เรียบร้อยหนึ่งอัน อันถัดไปนะคะ เกี่ยวกับสีม่วงตรงกลาง แล้วก็ล็อกค่ะ โอเค อันสุดท้าย โอเค อันสุดท้ายก็มาเกี่ยวกับสีม่วงที่อยู่ริมสุดนะคะ โอเค เสร็จก็ล็อกเลย โอ้ย เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ได้แล้วกำไล6แถวของเรา น่ารักดีนะคะ สีพาสเทลก็ออกมาหวานๆน่ารักดีค่ะ อันนี้สีใสรุ้งก็สดใสนะคะ แล้วแต่ความชอบของเรานะคะ เรียบร้อยค่ะกำไล6แถวค่ะ